บอกแล้วเรียนกับครูต้องได้ดูของจริง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อครูเคมีต้องมาสอนชีวะ วันนี้เราก็จะพานักเรียนผ่าไส้เดือนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนถามว่าไส้เดือนเป็นกระเทยจริงไหม เดี๋ยวเรามาผ่าดูกันครับ ก่อนผ่าก็พานักเรียนท่องสัพเพสัตตาเพื่อการศึกษานะครับ ตอนนี้นักเรียนก็กำลังโคเลโคเลหาไส้เดือน ตัวที่เราอยากได้เราอยากได้น้องที่ตัวอ้วนๆสั้น ๆ จะได้ใช้เวลาผ่าไม่นาน เนี่ยเผลอไม่ได้แกล้งกันตลอด ก็รู้ว่าเพื่อนกลัว วันนี้เราจะศึกษาระบบย่อยอาหารของไส้เดือนกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ยืดน้องให้เป็นเส้นตรง ใช้เข็มหมุดปักหัวปักท้ายนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆ กรีด เรียนดูตั้งใจกันมาก ฝึกกันเป็นหมอผ่าตัด พอกรีดเสร็จเราก็จะคีบหนังน้องออก แล้วก็ยืดออกมา ก็ใช้เข็มหมุดปักครับ น้องก็จะดิ้นดิ้นดิ้น ในใจก็สงสาร แต่เพื่อการศึกษา ถามว่าครูกลัวไหม กลัวครับ แต่เราต้องห้ามกลัวให้เด็กๆเห็น เดี๋ยวเราลองให้เด็กๆกรีดกันดูบ้าง ถ้าน้องตัวไหนดิ้นแล้วขาด เราก็จะให้ผ่าใหม่ครับ ถ้าใครมือหนักกรีดไส้แตกก็จะให้ผ่าใหม่เหมือนกันครับ หลังจากผ่าเสร็จแล้วก็ทำการสอบครับ ให้นักเรียนชี้ส่วนประกอบของทางเดินอาหาร ก็ผ่านไปได้ด้วยดีสนุกมากครับ